My name is Ingwapazi Pale. I'm in grade 2, Section 7. Please enjoy watching our performance. So how uh -huh. to you. We will be able to learn that action is better. We will be able to learn that action is better. That's from this song. <laughs> อุ๊บสินิ่มคำหนึ่งเสียงก็หายหวังว่าวันจันทร์จะหาย We will be able to learn that action is better than that words from the song ถูกไหม Yes Yes เอ้ยตื่นมาจะเป็นน้องสาวต้องพูดมั่นใจกว่านี้สิ Good We will be able to learn that action is better than words from the talk. Hello, everyone. Good morning, everybody. It's great to be here. I am a bit excited. My name is Chocolate. My name is Chocolate, but you can call me Glen. วิจิวแคนคอร์มเปิดแน่นใหญเจ็บแล้วเหรอฮะเอาสำเนียงอิงบุญแบบแบบในการ์ตูนน่ะ Hello everyone ไม่เอาไม่เอาแอปแบลว์ต้องแอปแบลวดิอ่ะไม่เอาแอปแบลว์จานุจังเอาแบบไม่แอปแบลว์อะฮัลโหลเอวอร n รี่อันนี้แอปอันนี้แอปแบลว์อะเอาเอาแบบฮัลโหลแบบที่ดูการ์ตูนน่ะ Hello everyone ี่ and good morning everybody It's great to be here. I am a bit excited. My, my name's Chocolate. My name's Chocolate. Uh, but you can call me Glit. แม่จะลองถามพี่มูยังไม่ได้นะฉันชอบภาษาอังกฤษที่สุด I I like English the best. เก่งมากฉันไม่ไปโรงเรียนสาย I don't go to school late. ฉันไม่เคยสายเอาที่หนูคิดก็ได้ I I never go to school late ever. อันนี้เขาใช้อะไรคะคุณครูใช้อะไรฉันไม่เคย I have I have never <'m> been แต่ที่หนูบอกก็แปลว่าเหมือนกันแหละแม่ครับนื่ข้างหน้านะครับยืนข้างหลังยืนข้างนาน้คานนครับ ไปแล้วย่าไปแล้วอเยร้งหมดเลยว้มองีนี้เดีกร้อง้นะครับ้เรสอบอยู่ไหนอ่ะโอ๊ยอดูพ่อจอดยอดิคุณหนูสอบอะไรคะ่น ออกเดินทางและสนุกไปกับชีวิตได้ตอ,อบเลยนะคะไคเยอะขนาดนั้นนะ่ะสองพันแปดจ้ารางวัลของคนเก่งเหรอเนี่ยพูดก็เบาก็เสียงหนูหายใช่ไหมคะอือฮะเกือบจะหายเสียงแหบไปหมดเลยเนี่ยได <laughs> ้ทั้งหมดกี่บาทภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร2 0 0 0ันแปดแ0ดสอง0ัองพอเท่าไหรอ่อ่ะ สองพันแปดร้อยบาทเหรอ,อเอาไปทำอะไรคะฝากในธนาคารใช่ไหมคะดูธนาคาร